นี่เลยนะครับสเตอร์นะครับของเวฟปีไหนนะตาล
2021
2021 นะครับที่เครื่องมันเป็น แบบนี้นะครับนี่ตั้งแต่ 2021 ขึ้นมานะครับ สเตอร์นะครับก็จะ วงกว้างใช่ไหมตาล
ใช่
วงตรงนี้นะครับจะกว้างนะครับนี่สังเกตดูนะครับนี่ผมวัดให้ดูเลยนะครับจะกว้างกว่าสเตอร์ปี 2000 จาก 2009 นะครับมาถึง 2010
4 17 18
18 19เนาะ
ครับผม
19 นะครับยังเล็กอยู่นะครับนี่ ตั้งแต่ 2009 เลยอะมาจนถึง 2019 ยังเล็กอยู่นะครับพูดง่ายๆนะครับหลังจากนั้นมา 2020 ที่เป็น engine ใหม่นะครับนี่เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับก็จะ กว้างกว่านะครับผมเอาดุมสเตอร์มาดูสิ นี่นะครับตัวนี้จะกว้างกว่านะครับบางคนนะครับเอา ตัวเก่าไปใส่นะครับนี่เอาตัวนี้ไปใส่นะครับมันก็จะติดขอบแถวนี้นะครับแล้วก็เจียทิ้งนะครับอย่าเจียนะครับมันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ใช้ของมันเลยนะครับนี่นะครับอ่ะตานใส่ดู นี่นะครับมันจะตรงล็อกพอดีนะครับถ้าตัวเก่านะครับมันก็จะติดบ่าตรงนี้นะครับ บางช่างนะครับบางคนนะครับเห็นหรือไม่นะครับ น้องๆซื้อไปใส่เองนะครับเห็นเจียตรงนี้ทิ้งนะครับโอ้เจียแล้วไม่สวยนะครับและใส่ไม่ดีด้วยนะครับมันไม่ล็อก